สวัสดีนะครับ พบกันอีกคลิปกับ BKK Smart Car Thailand นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวนี้เป็นตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับของตัว Mu X นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัวระบบตัว Push Start แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นจอระบบ 2K นะครับ สังเกตระบบ 2K ก็ ปุ่มด้านข้างของเขา จะหลบมาอยู่ข้างล่างแทน เราก็จะได้จอที่เต็มขึ้นจาก 9 นิ้วก็จะขยายขึ้นมาระดับหนึ่ง ถ้าเราต้องการจอให้เต็มขึ้นเราก็แค่กดตรงนี้แล้วก็ จอก็จะได้จอขยายกว่า 9 นิ้วปกติมานะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็จะไม่มีอะไรแค่เป็นตัวระบบไมโครโฟนครับ แต่ว่าตัวนี้ ตัวแรม4ตัวนี้ก็จะมีไมโครโฟนแถมแยกมา ทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นเวลาเราใช้ระบบบลูทูธนะครับผม เดี๋ยวไปดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับผมว่าตัว 2K มีอะไรกันบ้างครับ นี่คือหน้าเดสก์ท็อปของเขานะครับ ตัวนี้ก็ สามารถเปลี่ยนหน้าเดสก์ท็อปได้นะครับ ว่าเราจะต้องการหน้าตาแบบไหน ตัวนี้เป็นแรม4 ROM 64 เดี๋ยวเรามาดูความเร็วของตัวแรม4นะครับว่า ทำไมไม่จำเป็นจะต้องไปที่แรม6ถึงแรม8นะครับ ส่วนใหญ่แล้วการประมวลผลหลักๆของตัวแรม4เราก็จะดูกันที่ตัว map แผนที่ตัวนี้นะครับผม ตอนนี้ผมต่อ Wi-Fi ของจากที่ร้านอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ search โดยใช้เสียงกันแล้วกันนะครับผม เมกะบางนา นี่เป็นการคำนวณเสียงนะครับโดยที่เราไม่ต้องคีย์ตรง ที่หน้าแพดของจอนะครับ ก็เราก็สามารถเลือกเส้นทางได้เลย นี่คือเป็นการประมวลผลของเขา จะเห็นว่าตัว
มุ่งหน้าทางตะวันตกแล้วเลี้ยวซ้าย
ครับจะเห็นว่าตัวแรม4 64นี่ก็เหลือเฟือนะครับ การคำนวณ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้ว ที่เล่นกันก็จะมีแค่ตัว หน้าแมป แผนที่แล้วก็ แอปพลิเคชัน ของตัว YouTube หลักๆ เราสามารถ test ได้นะครับว่าความเร็วของ CPU และตัวการ์ดจอเป็นอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวผมพยายามเปิดตัวที่ไม่มีลิขสิทธิ์กันแล้วกันนะครับผม นี่คือหน้าจอ
นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมสิ่งมีชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงสวัสดี
การแสดง ตัวนี้มารองรับกับตัว multifunction นะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็รองรับกล้องหลัง ตัวนี้ก็สามารถใช้กล้องหลัง แพนดูกรณีถอยหลัง อันนี้คือเป็นกล้องเดิมๆที่ติดรถมานะครับ ก็จะมีชุดลิงก์สายไฟ ให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อเราเข้าปกติแล้วก็จะมาหน้าที่เราเล่นอยู่ครั้งสุดท้ายนะครับผม ตัวนี้ สามารถรองรับตัวซิมการ์ดนะครับ ก็จะมีซิมการ์ดติดไว้ให้ 1ชุดนะครับ สามารถใส่ซิมเล่น ถ้ากรณีถ้าเกิดว่าเรามีเน็ตเป็นรายปีก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ จะได้ความเร็วของการเล่นอินเทอร์เน็ต แล้วก็จะมีตัว USB ให้ 2 ตัว ตัวนี้ทั้งดูหนังฟังเพลงก็สามารถเสียบผ่านทางนี้ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของตัวแรม4นะครับ ว่าการประมวลผลก็เป็นยังไงนะครับผม โอเค นี่ผมปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เราลองเปิดไปเห็นไหมฮะ สามารถเล่นต่อเนื่องได้เลย ลองดู ดูต่อไป เห็นไหมฮะ จะแทบไม่มีการโหลดไฟล์ขึ้นมาเลย สามารถเล่นต่อเนื่องได้ ความเร็วของตัว CPU และการ์ดจอก็ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ผมว่าจริงๆแล้วการใช้ในรถยนต์เอาที่ RAM 4 64 ที่สำคัญ CPU จะต้องเป็น 8 core นะครับ แค่นี้ก็พอเพียงนะครับถ้าเรา move หน้าไป แล้วก็ไปเล่น ตัวนี้ก็รองรับ 2 จอนะครับ เลื่อนสามารถเลื่อนเล่น 2 จอได้ ก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราดูวิดีโออยู่แล้วก็ต้องการจะ run แผนที่ไปด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกเล่นได้ ก็ประมาณนี้ครับพอดีเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับยังไม่ได้ setting อะไรเลย ไปดูฟังก์ชันระบบเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นเสียง DSP นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นชิปพิเศษของเขานะครับผม อันนี้เป็นเพลงแถมที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้รองรับ DSP ตัวนี้จะเป็นชิปพิเศษของตัวการ์ดเสียง ก็ สามารถมี EQ สังเกตว่า EQ เนี่ยจะมี band ที่ละเอียดค่อนข้างจะละเอียดมาก แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถ control ของระบบเสียง surround ภายในรถว่าต้องการฟัง center ของมุมไหนสามารถปรับได้นะครับ มี surround ให้เล่น right ซ้าย right ขวา แล้วก็การเล่นรวมทั้งเกี่ยวกับระบบตัว sub bass ตัวนี้ก็จะมีสัญญาณ output ให้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับผม ส่วนใหญ่ก็รีวิวสั้นๆไว้ประมาณนี้นะครับผม ไปดูฟังก์ชันทั่วไปของเขา เดี๋ยวไปดูหน้าตาของฟอนต์นะครับนี่คือฟอนต์ของเขานะครับ ก็เลือกได้ทุกภาษานะครับ ฟอนต์ก็สวยงามนะครับผม สีสันตัวนี้ก็จะ dim ให้ในเวลากลางคืนเมื่อเราใช้โหมดตัวกลางคืนนะครับ ฟังก์ชันมีให้เล่นเยอะแยะมากมายในตัวการตั้งค่านะครับ โอเคนะครับ ก็รีวิวสั้นๆไว้แค่นี้นะครับผมคันนี้มาพร้อมกับตัวติดตัว มีทั้งบันทึกกล้องหน้าและก็กล้องหลังตัวนี้มีระบบ ADAS นะครับผมแจ้งเตือน เปลี่ยนเลนแล้วก็แจ้งเตือนรถข้างหน้าเคลื่อนที่นะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง พร้อมตัวนี้มาติดตั้งกับตัวกระจกพับออโต้กรณีถ้าเกิดว่าเราล็อกรถ แล้วก็เรา สั่งล็อกปกติแล้วรุ่นนี้ไม่มีแถมมานะครับลูกค้าก็ มาติดตั้งเพิ่มเติม กระจกก็พับเก็บนะครับผม กับก็รีวิวสั้นๆไว้แค่นี้นะครับผม ชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมีโปรโมชั่นดีๆก็ ทักลิงก์มานะครับที่ผมจะวางไว้ให้ข้างล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ